วันนี้เราจะไปกินอะไรอ้วน จะไปกินอะไรลูก
กินเทียน
วันนี้เราก็พาเด็กอ้วนมากินร้านเจนาซีฟู้ดนะครับ มานั่งกินที่ร้านเลยนะครับ ตอนนี้ โควิดหายแล้วนะครับ เราก็จะมานั่งกินที่ร้าน นี่นะครับ ปูครับ
อันนี้เรามานั่งกินหรืออะไรอะ
ฮะ
มานั่งกินเหรอ
นั่งกินไง นี่เลย กุ้งครุ่งตัวเบลอนะครับ หกร้อยครับ กุ้งหกร้อย
ตัวละแปดสิบ
แปด นั้นหกร้อยแปดสิบห้าร้อยแปดสิบ สามร้อยแปดสิบนะครับ ร้านเจนาซีฟู้ด
อันนี้หนึ่งกิโล
ก็มีปลาหมึก เดี๋ยวเราไปดูอาหารข้างในกันครับ มา เด็กอ้วนนะทั้งครอบครัว โป๊ะที่เราไปนั่งเรือไงก่อนจะขึ้นเรือเขาเรียกโป๊ะอ่ะท่าน้ำอ่ะ
เรือ ท่าตรงนั้นเขาเรียกโป๊ะ
อ๋อที่มันมีไอ้ที่ให้ยืนเหรอ
อ๋อเหรอ
เออเออนั่นแหละเออ
เออ ว่าเพิ่งรู้
นั่นแหละเขาเรียกโป๊ะ
แต่ดูนึกว่าเขาเรียกผ้า
โอ้ ตักดีๆนะ เองรู้
พอมันแตกแล้วพอโป๊ะแตกมันก็จะไปเจอกุ้งครับ เจอปู เจอปลาหมึก
หอย
เจอหอย
นึกว่าเรียกผ้า
อืม
เขาเลยเรียกโป๊ะแตก
อ้าวไฟจะมอดแล้ว
กัสซ่าอะไร ต้องตักข้าวอย่างลูกพอไหมแค่นั้นหรอ
กินแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวค่อยเติม โอ้โห เนื้อปูแบบ
กินไปแล้วเหรอ
กินกันแล้วไหนลองชิมดูดิ ว่าลองชิมเลยนะครับ
ได้ไหม ได้อยู่เสร็จ
ปูผัดผงกะหรี่
ว่า หัวแตกอร่อย ต้มยำ
อืม
กุ้งเผาครับ
เห็นหรือเปล่าเห็นกุ้งหรือเปล่า
กุ้งเผามาแล้ว
แกกินคนแรกเลยอะ
กินเลย
อร่อย ใช่
นะ
ต้มยำอร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อย
ก็อร่อยอยู่แล้วโถ่ร้านนี้แม่
ทำไมไม่เอาปลาหมึก
แม่ confirm อะ
แม่ confirm เอง
แม่มากิน
แม่ confirm ว่าแม่มากินเป็นสิบรอบแล้วแม่บอก
มีแมงกะพรุนไหม
เราต้องชิมอันนี้
หักคอมัน
หักคอมันแล้วหัววางไว้นี่เดี๋ยวแม่ถือ
อืม
มาถือกดต่อเลยเนี่ย
มาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะลอง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
อืม
โอ้อะไรล่ะอื้อหือกันอยู่เนี่ย
อืม
กินเถอะ
อันนี้คือปลา
มันคืออะไร
นี่คือแม่ปลาบูแม่ก็หวาน
มันคืออะไร อืมกัดเกาะใหญ่พ่อ น่ารักมาก ไม่เหมือนแม่หรอก
ให้พ่อแกะ
ไม่ใช่หรอกถ้าพ่อลูกผู้ชายก็แกะให้พ่อก็ได้กิน
แม่ไม่อยากให้พ่อกิน
อืมไข่มัน
นี่ไข่
แงะแงะแงะ
อร่อย
เหมือนไข่ปลา
ไข่ปลา
แกชอบกินไข่กุ้งอยู่แล้ว
กินสดๆพวกตรงเนี้ยเขาว่าใส่ต้มยำอะอร่อย
อร่อย
อืมอร่อย
หัวหักแล้วมาไว้นี่นะครับ
น้ำ น้ำจิ้มอร่อย
อือฮึ
น้ำจิ้มอร่อยมามามากับข้าวเติม เติมข้าวหน่อย
อืมว่า
ตกอะไรชุด
ปลากระพงสามรส อืม นี่นะครับ ผมอยากมีแบบ
มีรัง
อ้วน ปลากระพงสามรส เข้าปากเลยครับ อือหืออย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าใครเคยไปกินปลากระพงใครชอบชอบนอนละเมอช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ย
ถึงที่นอน อืม ปูกดผัดผงกะหรี่ครับเนื้อปูนะครับเนี่ยเนื้อปูเนื้อล้วนๆนี่ครับ
มาที่อรุณนอนละเมอปะ
นี่คือเนื้อล้วนๆเข้าปากอืม เนื้อปูหวานหวาน กุ้งกุ้ง เข้าปาก
หอยยังไม่ตาย
กินแบบมันไม่ได้กินหอยอะ
แม่กินไปสามขาแล้ว
ยังไม่ได้กินเลย
แม่ไม่แบ่งเลย
ไม่ทันแม่เลย
มันอยู่ตรงนู้นเลย
โอ้อ้วนมาก
ไม่ต้องให้นะ
นี่เราขาดหอยแครงนะเนี่ย
โอ้
กุ้งนะ
มีมุกด้วยนะ
เข้าปาก
เข้าปาก
มันเนี่ย
ไอ้มันเนี่ย
อืมนี่ไข่ล้วนๆไข่หรือสมอง ไข่หรือสมองไข่เนาะอยู่ตรง ตรงหัวมันไข่หรือสมอง
ไข่
แต่ห้ามกินสมองเข้าไป เราจะฉลาด
พ่อก็ฉลาด แต่จะติดเบ็ด
มันกุ้งให้ด้วย
อืม
อะไรนะ
ฉลาดแต่ติดเบ็ด
ตอนเบ็ดตกปลา
นี่ตัวนี้มีไข่ป่ะหัวนี้มีไข่ป่ะ อืมช่วงนี้
มีทุกตัว
มีไข่ทุกตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ
มันนะสงสัยไม่ต้องถึงกับ
คุณจะไม่พลาดนะครับตอนนี้มีไข่ทุกตัว อืมหัวก็มันมากอ่ะ หัวมันมากเลย น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มนะ นี่ครับน้ำจิ้ม เด็ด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 น้ำจิ้มเด็ดเด็ด เข้าปากครับ อืม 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 นี่ครับ นี่ต้องมีมันมีไข่มีไข่น่าจะมีไข่นะ หัวกุ้งมีไข่ทุกตัวนะครับตอนนี้ หน้านี้กำลัง หน้านี้กำลังได้รสชาตินะครับหัวกุ้งนี้ น้ำจิ้มเด็ด
กินไหม
อะไร
ก็เห็นหนวดปลาหมึกแค่สอง
ร้านนานาซีฟู้ดนี่ครับรสน้ำจิ้มเด็ดๆเข้าปาก อืม
มันต้องแบบเนี้ย
แม่ยังแกไม่ได้
แล้วก็
แกไม่ได้
อืม ใช้เวลานานมากนี่นี่นี่ โอ้ ใช่เลยไข่ไข่เต็มเต็มครับนี่ ไข่เต็มเต็ม ดูชัดๆว่าไข่เต็มขนาดไหนไข่เต็มเต็ม
ทุกตัวเลยนะ
หัว
อยากชิม
เบลเลอร์เลย
อยากชิมไหม
มาแกะดูนะครับ
มันมัน
เอาไป
นี่ไข่เต็มๆนะครับไม่ได้จกตานะครับนี่นี่
โ
แกะให้ดูเลยครับ นี่ครับนี่ ไม่ได้จกตานะครับของจริงนะครับนี่ไข่เบลเลอร์เลยครับ ไม่ได้ล้อ
ก็เอาข้าวอ่ะ
ไม่เอาอิ่มแล้วอิ่มหัวแล้ว
อ่ะ
ไม่เอา
นี่ครับ
เอาเอาเอา
เอาไหม
น้ำจิ้มรสเด็ด
แต่แกะเองได้
ซีฟู้ด
ไม่เป็นไรจะ
จิ้ม จิ้ม
กว่าจะได้แต่ละตัว
จิ้ม จิ้มแล้วก็จิ้ม ทั่วแล้ว ทั่ว
อันนี้อะไรมันเนี่ย หมึกนะไม่ไม่ไม่
ถ่ายพ่อดิ จิ้มทั่วๆแล้วเข้าปาก ชัดไหมเห็นหน้าสว่างไหม
สว่าง
จิ้มครับจิ้ม จิ้มให้ทั่วๆครับจิ้มให้ทั่วๆแล้วเข้าปาก อืม เด็ดมันเด็ดจริงๆครับน้ำจิ้มซีฟู้ด ร้านเลยนะนานาซีฟู้ด เยี่ยมครับเทียนทะเล
เจ๊นานา